สมัครและผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ลดความขัดแย้ง และทำรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้สนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีของจังหวัดแพร่ต่อไป
บาลเมืองแพร่เทศบาลทุ่งโฮ้ง ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำวันนี้ก็ มีความยินดีครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสก็ได้มา พบกับท่านได้มามีโอกาสได้พูดคุยกับท่านในวันนี้นะครับก็ เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เชิงสมานฉันท์ การเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศของจังหวัดแพร่เราก็มี 26 แห่งก็เอาไปให้อะไรลักษณะนี้ ว่าให้ทุกคนเป็นคนดี แต่ว่าอยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปก
ระเบียบ ประกาศ
นะครับในกระดาษของท่านไว้อย่าลืมนะครับ